สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อยสิบเก้า สวัสดีค่ะขอรบกวนสอบถามเกี่ยวกับเกษียณอายุค่ะจะเกษียณ สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ หก เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณนายจ้างไม่พิจารณาขึ้นเงินเดือนให้ เนื่องจากพิจารณาเงินเดือนครั้งที่สองตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลบังคับใช้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีผลกับ หกสิบ เดือนสุดท้ายของการคำนวณเงินชราภาพประกันสังคมหรือไม่ตอบให้ทราบด้วยค่ะขอบคุณค่ะ อันดับแรกเพื่อให้ความเข้าใจของเราเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าคำตอบออกมาว่ามีผล แปลว่าดีนะครับแต่ถ้าคำตอบออกมาว่าไม่มีผลแสดงว่าไม่มีอะไรดีขึ้นก็คือเท่าเดิมเสมอตัวนั่นเองนะครับดังนั้นครับ คุณดูอยู่สองตัวแปรครับก็คือคุณได้รับ ค่าจ้างที่อัตราใหม่ที่นายจ้างเขาประกาศขึ้นหรือไม่ และค่าจ้างเดิมนั้น น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่นะครับถ้า มีสองข้อนี้ครับก็คือคุณได้รับอัตราใหม่ที่เขาประกาศขึ้นและของเก่าน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคำตอบจึงจะออกมาว่ามีผลครับซึ่งก็จะทำให้คุณได้ฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเยอะกว่าการที่คุณไม่ได้เจอกับเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุการณ์ที่ว่านายจ้างเขาขึ้นค่าจ้างให้คุณและคุณได้รับอัตราใหม่และอัตราเก่าเนี่ยมันน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้า ไม่ใช่ สองตัวแปรนี้ครับก็คือ คุณได้รับค่าจ้างที่ปรับขึ้นใหม่ก็จริงแต่ว่าค่าจ้างเก่าเนี่ยมันก็มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอยู่แล้วมันก็ไม่มีผลอะไรต่อหกสิบเดือนสุดท้ายเพราะคุณนำส่งที่อัตราสูงสุด มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วดังนั้นถ้าปรับขึ้นค่าจ้างมาอีก ประกันสังคมก็ไม่ได้เรียกเก็บเงินจากคุณเพิ่มขึ้นนะครับคุณก็ยังจ่ายสูงสุดเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่าเดิมนั่นก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จึงไม่มีผลอะไรต่อการคิดบำนาญนะครับหรือว่า ไม่มีการปรับขึ้นเลยก็คือ คุณเนี่ยออกก่อนที่นายจ้างเขาจะประกาศขึ้นค่าจ้างอันนี้ก็คือไม่มีผลนะครับเพราะคุณไม่ได้รับค่าจ้างอัตราใหม่ที่เขาประกาศขึ้นนะครับซึ่งอันหลังเนี่ย คุณน่าจะเป็นคนที่รู้ดีมากกว่าผมครับเพราะคุณคือคนที่รับค่าจ้างจากนายจ้างคุณต้องรู้สิครับว่าค่าจ้างที่คุณได้รับแต่ละเดือนมันเป็นเท่าไหร่มันเป็นอัตราที่ตกลงกันไว้เมื่อไหร่ คุณได้รับอัตราใหม่ที่นายจ้างเขาบอกว่าจะขึ้นบ้างหรือไม่ถ้าคุณไม่ได้รับก็แน่นอนมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อหกสิบเดือนสุดท้ายแต่ถ้าคุณได้รับแล้วก็ของเก่าเนี่ยมันน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนของใหม่มันก็ย่อมทำให้คุณส่งเงินสมทบให้กับประกันสังคมเยอะกว่าเดิมอันเนี้ยจะทำให้มีผลต่อการคิดค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายของคุณครับและก่อนจบคลิปนี้ครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้ามีผลแปลว่าดีครับคุณจะได้ฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเยอะกว่าเดิมแต่ถ้าไม่มีผลแสดงว่าไม่มีอะไรเสียหายครับ และก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ก็คือเสมอตัว คุณเคยได้ฐานไหน นายจ้างเขาก็ จ่ายที่ฐานนั้นและประกันสังคมก็เรียกเก็บที่ฐานนั้นเท่าเดิมนะครับอ่ะสรุปสุดท้าย คุณก็ต้องไปดูด้วยตัวเองนั่นแหละเพราะคุณคือคนที่รับค่าจ้างจากนายจ้างคุณย่อมรู้ดีว่าแต่ละเดือนคุณได้รับเท่าไหร่ประกันสังคมหักคุณไปเท่าไหร่ถ้าประกันสังคมไม่ได้หักคุณไปเยอะกว่าเดิมมันก็ไม่มีผลอะไรถ้าประกันสังคมหักคุณเยอะกว่าเดิมอันนี้ ย่อมมีผลครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามคลิปอื่นๆของ YouTube Channel HR Comm Arts ด้วยนะครับมีทั้งเรื่องของกฎหมายแรงงานและประกันสังคมและเรื่องอื่นๆที่เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตคนทำงานเป็นลูกจ้างครับแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ